สวัสดีครับในวันนี้ผมจะเล่นจาก My House ครับมีแค่หนึ่งเองครับ เรื่องบ้านผมทะเลเรื่องทะเลผมไปพูดวันที่หลังนะครับ ก่อนพื้นชอบไหมครับพื้นของผมมีผมแต่งเองด้วยนะครับแล้วพรมผมก็วางเป็นดาบที่สวยด้วยนะครับ และฝั่งนี้ใส่สีดำเพราะจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายครับ ครัวของผม มีตู้เลนไว้ที่อาหารเลนด้วยครับและมีต้นไม้เพื่อให้อากาศสมบูรณ์ครับ แล้วก็มีห้องน้ำของผมด้วยครับผมทำห้องน้ำเองด้วยครับ มีอ่างอาบน้ำด้วยครับผมเป็นเท่น้ำสบายมากเลยครับ ชอบไหมครับแล้วผมก็มี ถ้าอินเทอร์เน็ตฝั่งนี้ปุ๊บน้ำออกมาทันทีเลยครับแล้วก็เด็กมอนมาใส่คนนี้ถึงปุ๊บพออินเทอร์เน็ตมาถึงปุ๊บ น้ำมันหายวับไปวับมาวับไปวับมาสนุกไหมครับ สนุกไหมครับ ไปวับมาวับไปวับไปวับมาวับไปสนุกไหมครับ ชอบไหมและผมก็มีตะโคร่ด้วยครับแล้วก็มีต้นไม้ด้วยครับ ชอบไหมครับบ้านผมมีทันตะโคร่ทันต้นไม้มีหลายหลานเลยครับ ชอบไหมครับ แถมผมกระโดดขึ้นบนหลังคาพันนี้ หลังคาห้องน้ำได้ด้วยครับ ชอบไหมครับ แล้ว พอออกจากนอกห้องน้ำถึงปุ๊บครับ ก็มีถ้วยเหรียญที่เราเก็บ3อันครับเก็บปุ๊บก็มีเสียงด้วยครับ ชอบไหมครับ แล้วผมก็มีห้องนอนผมด้วยครับ มีเตียงนอนผมเป็นดอทด้วยครับแล้วก็มี พรมผมด้วยครับ ทำที่สวยเลยครับแล้วก็มี วิทยาศาสตร์ด้วยครับมีวิทยาศาสตร์ด้วยครับแล้วโต๊ะผมก็มีคอมพิวเตอร์ไว้เล่นเกมครับ แล้วแผ่นนี้ก็มี ตู้หนังสือไว้อ่านหนังสือครับ ถ้าเขียนมาเดี๋ยวก็จะมีของหล่นมาครับ ต้องโดนเวลาก่อนครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ข้างหลังลิฟต์มีของด้วยครับไม่ใช่ไม่มีนะครับ ข้างหลังลิฟต์ฝั่งนี้ มีคนเล่นด้วยครับ มีจีนนวลเป็นคนใจด้วยครับแล้วก็มีคนเล่นด้วยครับ เข้าไหมครับ เดี๋ยวไว้เจอกันเลื่อนชั้นสอนและลิฟต์ทีหลังนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ เน่ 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 บ๊ายบาย บาย